สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่วัดม่วยต่อ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่นี่เป็นวัด มีเจดีย์ทรงเครื่องแบบมอญค่ะ ล้อมรอบด้วยพระเจดีย์บริวาร ยอดประดับด้วยฉัตรโลหะ แขวนกระดิ่งโดยรอบนะคะ วัดม่วยต่อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2432 ค่ะ เรามานมัสการ พระประธานในอุโบสถนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองนำมาจากประเทศพม่านะคะ วัดม่วยต่อก็มีประวัติว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงพ.ศ. 2484 ถึง 88 ชาวขุนยวมเคยช่วยชีวิตทหารญี่ปุ่นที่บาดเจ็บให้ที่พักพิง ซึ่ง วัดม่วยต่อก็จะเป็นสถานที่รักษาพยาบาลของทหารญี่ปุ่นค่ะ แต่วันที่เราไปเนื่องจากว่า พิพิธภัณฑ์ของที่นี่ปิดนะคะ โอกาสหน้าเราคงได้มาชม อีกนะคะ มาขุนยวมอย่าลืมมาแวะ ที่วัดนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ